เอาเลยนะ อ่า แอบยาวใช่ไหม
อืม
สามรอบ เกาะคอ ลงแขน ตรงเนี้ยลงส้นมือใช่ไหม
อืม
พอมาถึงสะบักให้เปลี่ยนเป็นลงปลายมือ ปลายมือ จิก ดึง เห็นไหม ถอยหลังมา ได้น้ำหนัก อ่า เจ็บไหม ได้แรงใช่ไหม อ่า สอง แค่ใต้นี้นะ ไม่ต้องขึ้นค่อมสะบัก สาม พอมาแอปสะบักนี่ให้กดปลายมือลงไปเลยเน้นๆ ใช่ไหม อ่ะ ถ้าลองพี่ไปอย่างนี้ พอไปถึงนี่แล้วเราไม่ได้น้ำหนักละ มันก็จะสุดแค่นี้ แต่ถ้าไปอย่างนี้ ถ้าปลายมือน้ำหนักมันจะถึงหัวไหล่ อ่า เสร็จแล้วเราโป้งคู่ใช่ไหม
อืม
เออ สามครั้ง เนี่ยเวลาโป้งคู่มาถึงเนี่ย ให้รีดลงนี้ด้วย อ้าว สมมติว่าสามครั้งแล้ว เพราะเดี๋ยวหุ่นเราตาย ไปไหน พี่ให้ใช้
ศอกจับอยู่ต้องใช้ศอก
อ่า ตอนนี้เราไม่ใช้ศอก เราใช้โป้งวน กดลงไปทิ้งน้ำหนักปุ๊บนะ แล้วพอจะเลื่อนออก ถอยน้ำหนักมา ทำเป็นก้นหอย นะ ถึง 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 ให้ถึงเนี่ย ให้ถึงเนี่ย ต้องได้ทุกรอบเนี่ย ปึ๊บเนี่ย อ่า เสร็จ สามครั้งนะ หรือว่าหลายครั้งกว่านั้นก็ได้ อ่ะ แอป เก็บทีนึง จึ๊บ มะเหงก นะทำเหมือนขาเลย แต่อันนี้เราใช้มะเหงกใช่ไหม พอใส่ปุ๊บ ทุ่มน้ำหนักลงเลย เนี่ย ถ้าอย่างเงี้ยพี่ใส่ในน้ำหนักพี่มาเฉพาะมือ แต่ถ้าพี่ทุ่มน้ำหนักลงจะได้ลงอีกใช่ไหม เออ อ่า ทุ่มน้ำหนักลงไป เจ็บไหม พอถึงตรงนี้ สะบัดมือออก ลูบลง อันนี้คือไม่ทุ่มน้ำหนักนะ อ่า สามครั้ง สมมุติว่าสามครั้งแล้ว แอปเก็บ หนึ่ง นะ ก้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ปกติเราใช้ศอกใช่ไหมท่านี้ อ้าว เราก็เปลี่ยนมาเป็นส้นมือแทน สาม สี่ ห้า แอบเก็บ เฉพาะบั้นท้าย ส้นมือ อย่างนี้ก็ได้ ลงน้ำหนักที่ส้นมือ ทุ่มน้ำหนัก เอาขึ้นแค่ช่วงหลังช่วงแรก สาม อ่ะ กรีด อย่างนี้ก็ได้ ให้ถึงเนี่ย เห็นไหม แก๊บๆเนี่ย ให้ถึง เก็บ อ่า ก็ได้เหมือนกันใช่ไหม มีท่าไหนอีกที่เราได้ ที่ให้โป้งนี้ไปแล้วใช่ไหม
อืม
แล้วเราจะโป้งนี้ก็ได้ไหม ได้ใช่ไหม โป้งชน อ่า น้องอ้อมความแตกต่างของสองโป้งต่างไหม อันไหนหนักกว่ากัน อ่า โอเคนะ ให้รู้ว่าตรงนี้หนักกว่า แล้วพอมาถึงตรงเนี้ย ถ้าเราไปโป้งนี้ ถ้าเรามาอย่างนี้ ถ้าเป็นโป้งตัวนี้ เวลาเรามาถึงตรงเนี้ย น้ำหนักมันจะถอย เพราะเรา เพราะน้ำหนักมันจะกดต่อไปไม่ได้ แต่ถ้ามันเป็นโป้งนี้ เวลามาถึงตรงเนี้ย
ไปได้
น้ำหนักมันจะไปต่อได้ แต่ว่ามันจะกลายเป็นมาถ่ายน้ำหนักตรงสองนิ้วสุดท้ายนี้ เพราะฉะนั้น เราจะรู้ว่า อ่ะ พอมาถึงตรงนี้เต็มที่ พอเราจะตวัดหัวไหล่ เราจะรู้แล้วจะถ่ายน้ำหนักลงก้อย เนี่ย ดังกลับ เห็นไหม เออ ถ้าอย่างนี้ เราจะกลับอย่างนี้ก็ได้ อ้าวกดแบะได้ไหมกดแบะได้ นี่นะ กดลงไปก่อนนะ แล้วให้มันไหลลงไปเอง อันนี้เราจะเล่นแค่ใต้สะบัก ถ้าอ้อมคู่ ถ้าโป้งคู่แบบนี้มันจะหนักเกินไปสำหรับลูกค้าบางคนอะพี่จะทำให้ดู นี่คือคู่ คือมันเจ็บมาก เอออะไรบางบางทีเราก็ต้องดูในกรณีด้วยนะเว้ย
ถึงขั้นยักหน้าขึ้น
คือแบบมันไม่ใช่ว่าเราจะแบบว่าต้องทำได้ทุกอย่างหรือทุกสิ่งอันมันต้องมีข้อยกเว้น แต่ถ้าถามว่าถ้าลูกค้า hardcore มากๆแบบท่าไหนไม่ได้เลยไม่ได้เลยอ่ะก็โอเคก็ทำไป อ่ะอย่างนี้ก็ได้ แต่ถ้าเราอยู่บนใช่ไหมเราถ้าเราอยู่บนแล้วเราอยากได้น้ำหนักเพราะเราอยู่ข้างล่างเราไม่ได้น้ำหนักใช่ไหมก็เล่นแขนมันจะตั้งแต่ข้างบนเลย ถูกไหม
อืม
เออ หนักไหม
หนักเลยค่ะ
เออ อ้าวดึงมา ดึงมา นี่ อย่างนี้ อยู่ตรงไหนก็ต้องเล่นให้ได้ เรารู้ว่าเราจะนวดอะไร นะ อ้าวอย่างนี้ อ่ะเล่นไป ถ้าเล่นข้างบนก็คือ ยืดออกไปได้เลย ใช่ไหมโอเค แล้วเราก็ไปเล่นแขนตามปกติของเราอ้าวพอพอเก็ตไหมไนท์
เก็ต
อ้าวอันนี้ไนท์